กินเร็วยกไป ยกไปกินให้ไป
อืม
ยกไปกินให้ไป
วันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่อ่ะลงไปข้างล่างได้ไหม อ่ะ ลงไปข้างล่างนี่อ่ะ
เดี๋ยวไปกินนู่นเร็วเร็วเร็ว
มาตัวเล็กมามาเร็วๆมาเร็วๆ
เร็ว เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่พี่อ้วนกินนี่เร็ว
อ่ะกินเลย เนี่ยมีแมวบ้านไหนชอบกินปลาเส้นบ้างเนี่ยเนี่ยแมวบ้านเนี้ยกินปลาเส้นทุกวันครับเนี่ย เนี่ย ชอบกินปลาเส้นอ่ะ ก็เรียกว่ากินกันเนี่ยฮะมากินกันครับ อ่ะอ้วนอ่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย เจ้า นี่ เนี่ยเขากินมันเล่นนะเนี่ย เนี่ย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  อ๋อมันกินมาจ้างนะ กินมาจ้างนะ อ่ะอันนี้กินเก่งเนี่ยเนี่ยกินเก่งมากเลย กินเก่งมากเลย แล้วก็กินไม่หยุด อันนี้เพิ่งได้กินเส้นเดียว มันกินไม่เป็นกินไม่เก่ง ตัวนี้หมดแล้ว ตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้ว อ่าเนี่ยกินได้แล้วเนี่ยกินได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะกินอีก กินอีกกินอีกกินอีก เฮ้ยหมดแล้วอันนี้เนี่ยมันต้องแย่งพี่มันต้องแย่งพี่อันนี้ของตัวเนี่ย อ่ะพี่อ้วนขยับให้เลย นี่มันกินกันแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็กินใกล้ๆนี่มา จะได้ถ่ายจะได้ถ่ายเห็นทุกทุกตัวแค่นี้เออกินเนี่ยแค่นี้เออเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้กินปลาเส้นกันม่วนเลยครับ ชอบกินปลาเส้นครับแมวบ้านนี้ ถามความรู้หน่อยครับมีบ้านไหนชอบกินปลาเส้นบ้างแมวบ้านไหนครับ เนี่ยซื้อปลาเส้นถุงใหญ่แบบนี้มาให้ เกือบหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยซื้อแบบนี้มา ซื้อมาหกสิบบาทนะครับ ซื้อมาบ่อยมากเลย ชอบกินปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขี้ขางเนี่ยอ่ะอันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกมันมีเยอะแยะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ เอาเลย โอ้โห กินกันม่วนเลยเลย โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ให้น้องๆกินกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวลงคลิปหน้ามาลงให้ใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม